สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DTV Channel นะคะ วันนี้นะคะดิฉันจะขออนุญาตหยิบยกสูตรโคตรแม่นหลักสิบบนมาฝากกับทุกๆท่านใน detail นี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยหลักหมื่น2ครั้งบวกหลักร้อยบนนะคะ บวก6คงที่เท่ากับ x บวก2บวก1นะคะ ซึ่ง สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มวิธีการคำนวณกันเลย หลักหมื่น2ครั้งคุณดึงลงมา บวกหลักร้อยบนเลข3บวก6คงที่9บวก9เป็น18 18บวก3เป็น21 21บวก6เป็น27ใส่7 7บวก2เป็น9 9บวก1เป็น10ใส่0นะคะ ได้790หลัก10บน ตัวไหนจะมาตำแหน่งหลัก10บนของงวดต่อไป รางวัลที่1งวดต่อมาออก451005 451005ล่างออก330มาหลัก10บนค่ะ ต่อไปหลักหมื่น2ครั้งค่ะ บวกหลักร้อยบนค่ะ บวก6คงที่5บวก5เป็น10 10บวก6เป็น16ใส่6 6บวก2เป็น8 8บวก1เป็น9ได้689 689ตัวไหนจะมาหลัก10บนของงวดต่อไปนะคะ รางวัลที่1งวดต่อมาออก955596 955596ล่างออก89เพราะฉะนั้นนะคะเลข9ก็มาในตำแหน่งของหลัก10บน ต่อไปหลักหมื่น2ครั้งคุณดึงลงมาเลย บวกกับหลักร้อยบนบวก6คงที่5 3 15 15บวก6เป็น21ใส่1 1บวก2เป็น3 3บวก1เป็น4ได้ผลลัพธ์1 3 4 3ตัวค่ะ ตัวไหนจะมาตำแหน่งหลัก10บนของงวดต่อไป รางวัลที่1งวดต่อมาออก9 1 1 2 3 4 9 1 1 2 3 4ล่างออก98 3มาหลัก10บนของงวดต่อมา ต่อไปหลักหมื่น2ครั้งบวกหลักร้อยบนบวก6คงที่1บวก1เป็น2 2บวก2เป็น4 4บวก6เป็น10ใส่0 0บวก2เป็น2 2บวก1เป็น3 0 2 3ค่ะ3ตัวนี้เด่นหลัก10บนของงวดต่อไปจะมา หรือไม่นะคะ รางวัลที่1งวดต่อมาออก203 823 203 823ล่างออก50เลข2ค่ะเข้าในตำแหน่งหลัก10บนของงวดต่อมาพิจารณากันต่อไปหลักหมื่น2ครั้งบวกหลักร้อยบนบวก6คงที่8บวก6เป็น14ใส่4 4บวก2เป็น6 6บวก1เป็น7ได้4 6 7นะคะเด่นในตำแหน่งของหลัก10บน ประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ 2561ก็ฝากไปพิจารณากันด้วยนะคะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ